คือมายามกุ้งนะครับ ใส่ไว้เมื่อกี้ ตอนนี้ตอนเก็บเกี่ยว
มาถึกหลายนะ
ใส่ปูดนี่ครับกุ้งสดๆกุ้งฝอย
จะถึกหลายอยู่บ่มันฟุกได้คนนี้วันนี้ฟุกถึกสามหลัง
ครับล้างมาตอนนี้
อืม
แต่หัวอาหารเขาจะออกยังไงนี่
แล้วจะเอาไปใส่แยงแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เซาแค่เปลี่ยนซื้อ
อืม แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเนาะเก็บขึ้นมาแล้วก็ใส่เหยื่อใหม่ลงไปแล้วปักน้ำไว้เหมือนเดิม
อืม ส่องแล้วไอ้น้องอันนี้
แต่ละหลังใกล้ๆกันนี้ครับแต่ว่านี่ครับเอาเบิ่งแน่นี่บ่
มีแล้วเนาะเนี่ยเต็มยาวๆอยู่
เอาดีมาประมาณหลังจากตัวพี่ประมาณนึงแต่กุ้งตัวบนใหญ่แต่ว่าขาวใสงามดีไง
กุ้งฝอยถ้ากุ้งกันเคลื่อนทั้งนั้นมันจะเป็นตัวดำมันดำยังไงอ่ะ
เติมเงี้ยลงไปครับหัวอาหารนี่จักบาทพี่นี่ครับนี่
เศร้ายี่สิบ
แสดงว่าบ่มีปัญหายี่สิบบาทได้กุ้งหลาย
ได้
สามสิบหลังเท่านั้นครับสามสิบหลังเขาจะได้จักบาทจักโต
คาดว่า
ต้องปล่อยน้ำมันไหลออกก่อนทีแรก
อืม คำนวณได้เลย
อืมหลายอยู่
พี่ทำแบบนี้สิ
เออ
ลายว่าลายกัน
อืมนี่ครับ
มันคือต้องเกาะอันชิโร่อะขาดเบิดอะ
แต่ธรรมดาเขาต้องมายามตอนเช้าเนาะแต่ว่าเขาไปยามมากินก่อน
อืม ปกติก็ต้องไต่เอากลางคืนจึงได้มันเป็นเขาเร็วมันได้หลาย
แมนเขาออกอีก
อืมตอนเช้ามามันก็ออกคือเรา
ไปมาผมถือเราหาวัตถุดิบเองครับแล้วก็ทำกินเองครับ
เฮ้ย
สุดยอด
ตะคารมันทุ่ง
นี่แหละ หัวอาหารนี่เฮ็ดเอาต่อได้บ่เฮ็ดต่อได้บ่นี่
น่าจะได้
อืม
แต่ว่าเขาได้เปลี่ยนแล้วไงเอาไปตากไว้ให้ก่อน
อืม
เอ็นเสาร์อย่างนี้บายเอานี้
นี่ครับ
สาม
ต้องก่อน
สิบหลังมันมันหลีสิ
ดู อ๋อตาแดงครึ่งเลย
เห็นตายแล้วมัน
อืมเด่นเดี๋ยวแดงตากุ้งนี่ครับเยอะแยะแล้วครับแล้วก็ประกอบขึ้นแล้วก็ใส่เงี้ยเข้าไปปลาเขาว่าอะไรครับหูหน่อย
เขาได้แต่ปันไหล
ปลาไหลโอ้เนาะได้ปลาไหลมาออมเนี่ยเนาะ
เออหากบ่
ยอดเล่น
หากบ่แม่นเซียน
ใส่เบ็ดที่ล่ะ
ไม่เบ็ดต้องเห็นหู
บ่ เขียดกอขา
เอา
เขียดกอขาพี่
เดี๋ยวกรีดด้วย
โอ้ ยังวะ
เสียแมนเนอะกรีด
โย
เขียดมือนิ่ม
หัวอาหารหลายกว่ากุ้งอะไรนี่เดี๋ยวไปคัดออกมันมีเป็นได้แบบเลย
มันเม็ดน้อยถึงน้ำกับแบนออกมันจะ
เนี่ยเอาทีละมันคัดยังไง
ฟูออก อืม ผมฟูออก
อืมมันหน่อยเด้อนี่นะ
อยู่ล่างนะ บ่ผิดหวังมือนี้
เอาเยี่ยม หลากหลายเมนูครับวันนี้ยอด บรรยากาศหาเอง ไม่ต้องซื้อตลาด จุ่มกุ้งแบบผลิตเองจากขวด พลาสติกได้ทุกขวดครับเฮ็ดได้เบิด ขวดรุ่นใดก็ได้ แต่ซื้อเงี้ยมายี่สิบบาทหัวอาหารกบหัวอาหารปลาก็ได้ครับ ยอด ไว้หัวเศร้านี่อันนี้เขายำประมาณใส่ละประมาณชั่วโมงกว่าครับยังไม่ถึงโดนปานใด
ว่า
ครับมาดูวิธีการแยกกุ้งออกจากหัวอาหารครับ
โอเค จะถ่ายสิเท
โอเค เทลงถุงเขียวถุงแยง
เทลง
ทางเขาเอิ้นถุงแยง
อืม
ทางพื้นที่เขาเอิ้นถุงเขียว
มันเขียวตรงไหน
เอากุ้งกับหัวอาหารลง
เยอะ เหมือนยัง
บัวเราเอามือขวด
กูไม่เห็น มันบีอยู่ที่
เฮ็ดจั่งใดคือสิออกได้อ๋อ
อืม
มันสิฟูกับจมบ่กุ้งมันก็จมก็มีผมว่า
อืม เดี๋ยวให้อากาศให้ให้อากาศมันลอยกันเดี๋ยวกัน
วิธีแยกกุ้งออกจากหัวอาหาร
ต้องใส่เวลาจักหน่อย ก็
หัวอาหารสิฟูแม่นบ่
กุ้งมันสิลง
โอ้โหแล้วก็เท้าหัวอาหารขึ้นมา
อืม นี่แหละไล่มันไปลง
ที่ท่าน้ำนะครับอันนี้เป็นท่าน้ำนะครับ ที่เขามารอพี่มากจ้านะครับนี่ <laughs> บรรยากาศเตือนสวยๆครับ หากุ้งมาแล้วมาขัด เนี่ยเอาทิมเลย โอ้ตักทิมเลย
เดือปลา
อืมมีป่าอยู่แล้วครับน้องธรรมชาติ พอสูบพอเคลียร์ไม่ได้ตึกแหเอา จังไดก็บ่เบิด
เอา กินเข้าไป
หุ่นเสียงป่าสูบทุกตบแล้วหุ่น หัวอาหารที่ฟูกุ้งมันที่จมอยู่ข้างล่างเขา จับหัวอาหารออกมา มันจะเหลือแต่กุ้งอยู่ข้างล่างมาที่นี่ นี่ครับวิธี ถ้าแถวบ้านผมก็มัดเป็นมัดเป็นถุงในถุงแยงนิดหน่อยแล้วก็เอาลงใน
อืม
ในที่ดักแล้วเวลาก็เอาถุงแยงนั้นออกมามันก็เหลือแต่กุ้งล้วนๆแต่แบบนี้คือหัวอาหารดีที่มันฟูครับ
จั่งบ่ปนกัน
มันฟูอยู่ข้างบนแล้วก็จกออกมา เบิดแล้วมันก็สิเหลือแต่กุ้งข้างในไปที่นี่
กับหัวอาหารจักหน่อย
บ่
ก็ใส่กัน
นัวเอาเก่าที่นี่
บ่ <laughs>
ซ้ำว่าเฮ็ดปลาแดกใส่อันห้ำละ
อืม ใกล้จะหมดละ
เก็ตบ่ยกขึ้นมาเบิ่งกันนะ
ยังยัง
คือสิเหลือแต่กุ้งแบบ
ยังบ่เคลียร์
หัวหลัวเลยบ่ยังเหลืออยู่บ่หัวหาร
อืมยังบ่หลาย
ซุ้มจมก็มีแม่นบ่
มี
ตายเบิดบ่น้อยหัวหาร
แบบไหน
นี่ครับหัวหารออกมาเยอะแยะ ได้การแล้วทั้งผลเสียงดังล่ะ
อืม
<laughs> รู้ว่ารู้ว่าโอ้ยป่ามากินล่ะ
เออ
ปาด เลยจับบรรยากาศป่ามากินหัวหารให้เบิ่งครับ มันกินบอกหอยจันเชอรี่เมื่อกี้
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
กินนี่นี่หอยเชอรี่นี่เนื้อแบบไงนี่ หอยเชอรี่ก็สิดับด้วยมึง เพราะว่าคนกินก้อยหอยเขาเก็บไปอันขายให้ร้านตำบักหุ่ง
กิน อืมกินบ่วัน
เบิดแล้วหอยเชอรี่ก็เลย
เจ้าของเลยวัน
กินผมกินเบิดน่ะ
อ๋อ
มันมีหิ ว่ามาเล่นกินเที่ยวเนาะกินทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยวก็อ้วน
อืม
ดีครับบรรยากาศจังท้ายมึงไหมครับ ผลงาน
ขึ้นหมูแดง
ประมาณโลนึง ก็คือรอบแรกครับรอบแรกที่มาเก็บเองสามหลัง
สิบตัว
สิบตัวตอบนั่นถ้ารอบนี้ไม่เป็นโลเลยครับเราจะไปประกอบอาหารครับได้ครับ
อ่อนตัวนั้น
เมนูรอบดึก ตำหุงกินกับกุ้งสด กำลังเลือกกุ้งครับหามาเมื่อกี้นี่นี่นะครับเมนูเขา ว้าวสุดยอดเลยว่ะนี่ละ
เต้นโด่งๆแล้ว
แบบกินสดๆเลยโชว์โชว์เพื่อน
สดๆครับ
เห็นเห็นหูยังไงเลือกกุ้งมาที่ แม่นใส่ก็ใส่แม่นเงิน
อืม หัวหารเนี่ยหัวหารเนี่ย
โอ้ยังขี้ตายเลย
กินเลย
อ๋อ
เอาไปกินหัวอาหารครับ
สดสดเออหัวหารหัวหารป่ากินได้กันล่ะ นี่ละห้อยต่ำหุงเลยว่ะที่นี่ เปิดเพลงให้กุ้งเต้นแหม่หมูว่ะ
เอาเพลงอย่างอะ
เพลงยังกันสัน ยังมารู้เรื่องเอาเพลงยังกันสัน
เอาก็เปิดเพลงให้กุ้งเต้นเนาะ
บอก ต้องหมกหมู นี่ครับเราลองแซ่บมื้อนี้
นิ่งตัวเบิ้งดีๆนะนิ่ง กูกินทำเลยนี่
เออ
กูก็ไผเดี๋ยวนี้
นั่นจังสั่นเนี่ย
กูก็มึงแหละ
ฮะ บ้า
ให้น้องแอร์เล่นแน่นั่นน้องแอร์ล้อเล่นกีตาร์อยู่นั่นน่ะ
บอจังเลือกอีก
เอาไปไปนั่งไปเอา
เดี๋ยวสิอาจารย์นักดนตรีมาเล่นสู่ฟังจักหน่อยนี่
โตกระตาบ่มีบ่ตัวต้องกินน้ำ
อืม
โอ้
ครับผม
ถือบ่ได้
เอายามาให้แซ่น้ำฮ้อนพอ
อย่าให้คือดีนะ
เร็วๆว่าไหวแล้ว
ไปตีเด็กด้วยเนาะเขาเปลี่ยนขึ้นเออ
มือนี่ มือนี่เขาสิมาตำหุ่ง
ของตำหูครับตำหู
ใส่
นี่นี่โอ้ยบ่ทันได้อันนี้ได้นี่
มะขามเปียกลงไปครับ
แกมันนี่ได้ดีเลย
ไม่ต้องใส่บักนาวเด้อ
บ่บ่
แจมแท้
ใส่ใส่รสมะเขือเทศนะ
มีอะไรไม่ได้วะ
เปลี่ยนรสชาติเนี่ยถือเขือเทศอย่างเดียวบักนาวไม่ต้องใส่
ได้
เจ้ากันดิเจ้ากันดิพวกเรามองคนละที
นี่แหละมันจะแซ่บมะขามเปียกนะเสียรสนะ เปลี่ยนรสชาติได้ไหม
เฮ้ยแกก็ลองดิ
เออเอาเพิ่งเลยเพิ่งลองไป
เขือเทศลงสองหน่วยน่ะ
เพิ่งลองเออลองไป
ไอ้ไอ้เพิ่งต้องดีเป็นเพลง ดีเป็นเพลงจบละ
เขาใส่แต่บักกอกดีก่อนก็บักนาวมือนี้เขาจะเปลี่ยนแนว เนี่ยใส่บักกอกอีกอยู่
โอ้กอกระแสน้องจังแหล่เนาะ
เอาลองเพลง หมัวเลย
มกอกอยู่ทงนา
บักกอกนี่ใส่พริกผิดบ่บักกอกนี่
บัว ฮะ บ่ปุ้ยแผ่วเฮ็ดผิดแล้วมกอก ไม่ใช่แบบเฮ็ดผิดจะเกลือมากอกนี่
พอบักนาวลงใส่มันคิดสม แองเหลียบแมงเป็นยางพาปลาเถอะมัน
ฮะ
เล็บตีนพุ่น
ใส่
มีการเป็นโซเล็บตีนเขาสิ
มันเหมือนแนวถ่วงนะครับเลย
เอาก็เงียวดูแท้
ซ้ำใดก็เพราะว่าเขาโพดบ่
อืม
แหมมึงเขาว่ายังซ้ำบ่โพดนี่เขาบ่อยออกจากบ้านนะ
เนี่ยไปรอดนิ้วหลังเดียว
หมกหม่ำหมกหม่ำ โอ้ย
โอ
หม่ำหมกหม่ำกันเล้ย
เฮ็ดหน้ายิ้มเลยว่ะ
หมกหม่ำนี่ของไงเนาะ เอาแล้วครับ
มันบ่ได้มันบ่ได้อู้ปลาแดกหอมเลยว่ะ
ต้องดีด้วยนะต้องดีดีด้วย
ไปแดกตำหุ้งเลยเพื่อน
มันเป็นปลาแดกนั่นบ่ล่ะ
ไปไปยังเป็นยังก็ปวดเหี่ยวดูแท้เอง
ว่าซิมแล้ว เราไม่ใส่ตอน
เราจะใส่ในบักฮวงน้ำเลยครับรอบนี้
นี่ไม่
มันอันเหี่ยวว่ะนี่ โอ้เหี่ยวตายแล้วเนี่ย
น้ำปลาเขาก็
เอามาช่วยยี่ห้อครับน้ำปลา
น่าดีเลยวะอืม
หอม
น้ำปลาตาแม่กิมจี
นี่ถ้าเบิ้งนี่กินกับข้าวเจ้าพร้อมรอบนี้
เบิ้งที่สมหมอ
เดี๋ยวจะมา
นี่ครับเมนูเด็ด
เอา
กุ้งสดๆครับ
คือนี่คือแก๊สครับ
กุญแจรถ ย่อเนี่ยอันนี้เก็บสองนี่ ไม่ใช่พร้อมรูปไปเอามาเด้อ
นี่ครับ
กูไว้เพิ่งเอาเต้ไหม
เอาไปเพลงแล้ว
นี่ละ
ไปใช้ไปใช้ไปน้อง
สด อืม
ไปใช้นะ
นี่ครับกุ้งเต้น
เรียกเต้น
โอ้ย
นี่ละ
โอ้ย
มันเหี่ยบ่ได้นู้ไหม ถือน้ำกัน
เหมือนที่แตกเนาะ
บอกไปถือน้ำกัน
แม่
เห็น
นี่ละ
จานมาแล้วปลาสายไฟลงไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้เบิ่ง มันเต้นไปใส่อ๋อเขาซ่อน
ให้ไหมนิ่งให้ไหม
แม่ไปเอา
นี่แหละเขาเอิ้นกุ้งเต้นครับ
เอาไปเอา
นี่แหละ
มาเจอปะ
อื ใส่หนีใต้แบบนั้น
กินแก้เผ็ดนี่แล้วจะโอเค
เอานะเพื่อนทานนะทานนะ
อืม
ข้าวนะซิมให้นะบัดนะ
อืม
เอานี่ก่อนเอา
ไปไป โอ้ย โอ้
เอา เอาแล้วห่วย
โอ้นี่แหละเอาแล้วนี่ อ่ะเอา ลงเดงลงเดงในปากครับ โอ้ย
ผมผิดหวัง
เก็บขึ้นเลยเนี่ย ไงเสียดายเพื่อหามาได้ โอ้เด้อบ้านนี้อีเปียงเนี่ย
ขอความสุขคำเดียวสุดยอดเลยแซ่บเลย
แซ่บดีแซ่บอีกบ่
เอาครับ
แซ่บครับ
ลองแซ่บครับ
เอาเพื่อน
เราจะตามด้วย
เอาแม่มัวแซ่บหลวดตำหุ้งแซ่บไปเลยวะ
มาแทงนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฝีมือพาปฏิบัติยาเต็มในตากูเด้อ
เต้นยังหนุ่มลงเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ก่อน เอา เอา
โอ้
นี่ครับกุ้งเต้นต้องกินแบบนี้
อืมยำไปดังก๊อกรถแม่นี่
ได้ปะขาม
งาม
โอ้แซ่บอีหลีว่ะ นี่ล่ะคือกุ้งเต้นแบบห้วยต่ำหุงอ่ะ
มันเป็นห้วยหรอเขาเอิญน้ำเก็บอยู่เดี๋ยวนี้มันเต้นหนี้มาละ
โมโม โม
อ๋อยังแต่ไปเอาไปยังเทที่
บักโม
เฮ้ยมันไปใส่ดอกมันอยู่ในสาดนี่ละ
มึงแน่ โอ้เสียดายเด้มันยังบ่มีกินบ่มีอีเด้อ
เต็มเอเล่อยู่ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
บ่มีอีเด้อนี่ยังบ่มีกิน
เขาชิมเดี๋ยวจะไอเขาชิมในคนหาผ้าหาครับ
สิบตัวแล้วเพิ่นบางวันนะ
แมนหาอย่างดีมาหลอกเมื่อกี้บ่ได้กินซ้ำนี่ซ้ำ
อืมนะยังมีอะไร
แมน
ผมเริ่มแง่ปากแล้วนะครับ
อุ้ยแบบเบิด ไม่ใช่
นี่ครับกุ้งเต้นนี่แหละของแท้เลยสูตรนี้
เพื่อนเสียเถอะเด้อเพื่อนเสียเถอะเด้อไหนล่ะ
เอาพอเราไปใส่หลังเงียบเลย
นอนนอนหลับ
อืมเอาเราเรานกมันนกไป
ดกเพลงเหรอ
โอ้ยออกสูงหลังเนาะโบ้ เออ
เสียดายกู
เอาไปใช้
ยาทาน
เอานะพี่นะคำหนึ่งคำหนึ่ง
เบิ้งดูเบิ้งดีไฟฉายดูดี
นี่ สุดยอดครับ
เบิ้งเทียน
ยังไง
นี่ครับไอหักไอทราย
เทียน ไฟฉายแม่ดิเออไฟฉายมา
บังคับไอมาแต่หลอดแต่ก่อน
อีหยัง
กินเหล้าน้ำก็อยากให้ไปกินน้ำฮักคัก
เอา ชอบปักอ่ะ
เอาอย่าปังนะปักนี่บ่
เอา
มันจะมุนเอเดน
บอกมาส่งฮอดบ้านก็มารถบ้านเบิด
เดี๋ยวแต่เขาเจ้า
ปักเลย
สุดยอดที่สุดแล้ว
มันก็ทูไปยังสั้นเดี๋ยวก็นั่งอีก
ไอเขา
แม่ปักเบิร์ดอันเลยวะ
อายุของอายุเท่าใดล่ะ
เอาสิเท่า
เอาไป
เทโอ้โห มาเล่น
แน่งสั้นแล้วล่ะเอาไปกินผู้เดียวเลยวันที่นี่ ลืมเลยปิ้งหนูนี่ โอ้ย แต่หนูว่ามันวะหนูทองขาว
บอกอีกหน่อยออกมาไหม
ไปนอนอย่างไรหมุนเมาไว้เสียนะ
มองยังแสดงกันสิ
นี่ไงแหละ
ที่ล่า
กินชายเพื่อนกลุ่มหนึ่งไอ้เด็กสาวได้กินจำหู
ไม่ ไม่
แล้วมากินปิ้งหนูกุ้งเต้นเร็ว
ไม่กี่ไฟมา
ไม่
นอน
มองอวยพรร้านไปนี่
ๆน่ะมันมอมันเร็ว
เอาไฟมา
ไปอย่างแบดเบิร์ด
ไงเออ
แล้วก็ลูก
บอลแมนไฟโทรศัพท์ไฟ
โอ้ให้ลูกให้ เฮ้ยสองคนเอาให้เลย
ใส่ไฟเนี่ยไม่ไฟอื่นเลยอ่ะ
ไฟแช็ก
เรียบร้อยครับนี่โอ้ยกุ้ย
ว่าไงไม่อยู่โอ้ยตายหมดจอหัวกูนอนมาแรงเลย
นอนตั้งห้องเลยเด้อ
หัวหัวเมียพันตึกใจเค้ก
แต่มันสินอนหลับโมเห็นอย่างนี้หอนอาบน้
นี่ครับนี่คืนนี้ครับ หามาสด
กายยันจริงแล้วขี้ข้าพา
โอ้ยจอยเค้กนะ
ยันจะกดลงกันนะ
มันมีเค้กกับมันผัดเผ็ด
ๆสดๆอุ้ย
เป็ดซ่ามันโดดเที่ยงนี่นี่
เหนื่อยไหมนุ
ก้อยกุ้งสูตรบานทุ่งบานหน้าครับวันนี้
ง่วงยังเพชร
บรรยากาศเราขาว
หนอเขา
หาล่างตีนไปนอนเปล่าปะ
ตรงนี้กระเทียมกว่าเนื้อควันแรก
โอ้ยกระเทียมเลย
โอ้ยตะไคร้ครับ
ไข่หอม
เพน
มีกุ้งสดหามาเองครับ
ต้องหามาจากติดของ
แบบแรกหั่นตะไคร้ลงไป
นอนอยากดิเป็น
ใส่ลาย
น้องเอ๋แมว
มันหอมเลย
เปลี่ยนบ่
พี่จัดเองครับ คนที่พาหา
สู้กับจกกันเนี่ยเตียนแน่สู้ไปบายกันนี่
แล้วก็ต่อด้วยกระเทียม
เปียวแป้งน่าหน่อยมาท่าเนี่ยไป
นี่เหนียวตึงอยู่
ไปไปนี่เงี้ยไฟไป
ไม่พอ
หน่อยไป
ไอ้พอท่าความ
เหนียวไหม
เหนียวแล้วอยู่นี่ว่านตั้งอยู่นี่นา
แป้งน่าหน่อยมาท่าเด้อ
แต่ว่าที่ขาดอะไรครับแต่ว่าแม่ผมมีมักใส่บักขาม
แก้กันเลยทำมี
ดีเด้ก้อยกุ้งแล้วนี่ใส่บักขามประจำเลยบักนาวบักกอกใส่เบิร์ดต่อใส่บักขามบักขามมันสินัวเพิ่นว่า
นี่เงา
อืม
ว่าสิโยนสตะกร้าอยู่กับลืม
นาวผมนี้
มักแป้งเย็นเด้
พริกเขามีพริกผงมีมะกอกมีข้าวคั่ว
ทุ่งไปยังไม่ได้เฮ็ดเวียก
หอมแดง
อย่างไรหมู
หอมครบ
เลย
โนดาหั่นหั่นหั่นพริกสดใส่พร้อม
เออยำเหรอ
ครับเป็นสไตล์ย
บาปกำน้ำสนอง
สายไฟเป็นต้น
ท้าไหมลูกท้าหนาท้าข้อท้าแขนท้าขี้แหก
แซงไปนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดข้างในเสร็จอื่นจะไปในน้ำ
มือปล่อยตัวหน้าไว้แต่ตีหาง
ส่วนเนี่ย
ขอสีทาฟัง
ตัวน้ำเขื่อน
ขอสีทาฟังจะตีหาเด้อ
ำเขาจะกินก้อยปลามื้อนึง
เอาใส่นะโดนน้ำให้กี่หายดีนี่กี่หายใกล้ตัวนี้เหรอ
ไอ้บอกเราบ่บ่
พ่อจะกินย่างไก่นะ
เป็นโรคเก่าเพ่งเลยอยู่นี่
ผู้ใดสิปิดบ้านให้เฮาให้ลูกปิดไฟบ้านเฮาเปิดสว่างสบายหมดเลย
เมื่อวันพอห้าสิบบาทเราเลยมือเดียวนึง
อะไรนะท้าหนา
เว้ยปิดบ้านในเฮาไฟเฮาเปิดไปอยู่ติ
ไปปิดไฟ จะเปิดเลนไหมนะลูก
มันบอกยังเว้ยเขากล่องเว้ย
เอาบอกกับยา เราจะคุยหนุ่มนั้นกันเนาะ
เพื่อนเพื่อน
ชวนมาคุยหุ่น
เพื่อน เอาจักบาทนะ
ไม่ทาแป้งเลยว่ะ
ถ้าตัวเดียวนะ
จัดการเพื่อนท้าหรอบ่ลูก
หาแล้ว
เออ
แม่แมวขึ้นมา
พูดเราไปเปลี่ยนในเต็นท์เลยไปเดี๋ยวไฟน้ำหมูไป
เอาอยู่อ่ะ
เอ็นเปิด เปิดรถอะไรคน
ว่าหันว่า
เปลี่ยนในรถ
เพื่อยัง
ถ้ารถเปลี่ยน
เต้นสภาได้ในเต้นนี่
เสือพาอยู่ในรถบ้าน
สายลมหนาวพัดโบกโบยผิวดู
น้ำใสใส ลมเย็นไหวไหวสวยงาม
จกตานะครับตอนนี้ แม่
อ๋อสูง แขวนสูงบาท กดอ้วน
นางแอเลย
ด้วยลงหันว่าแล้วหน่อยได้พออัน เป็นอัมพาตได้ไปซื้อนี่บอกเพื่อนแคมบอก
ก้อยกุ้งหรือว่ายำกุ้ง
บ้านนั่น
สูตรพิธีครับเจ้าภาพ
ลินกี
จัดให้สุดยอดครับวันนี้
เราตักไฟได้เก่าเราตักไฟไข่
ไหลไหลครับเครื่องมะกอกเครื่องมะขาม
ยาผมมาสู่หรอกว่า
เป็นด้วย
สาวผมก็ถอยเคลียร์ดิ
นี่นะมีกุ้งเต้นของแขกจับมาสดๆเรามาก้อย ทำอะไรเมนูนี่นอนหมดหลับเลยเหรอนี่
ผู้ใดนะ พญายเล่สันเมืองบ่
เอาเลยขึ้นรถ
ผมว่าว่าเราเนี่ย
แต่เก่าเพิ่นอยู่หั่นบ่
ชิมนะ
ไป กระสินฮอดกระสิน
แต่สูตรพี่เขาบ่ผิดหวังอยู่แล้วครับ คนนางอยู่นี่ทั้งกินหอมหมักนาวหมักกอกนี่แบบ
บัวขาวเลย
บ่ต้องบ่ต้องบอกเลยนะสุดยอดเลย
รับแล้ว
ให้มาคั่วก่อนแกะข้าวก่อนทันแดงครับ
ไข่มันมีงวดรถ
โอ้ย
เสียงวดรถ
เต้นนี่
ชิมนะขอชิมนะขอชิมนะครับ
เดียวเต้น แซ่บบ่แซ่บเพิ่นได้ซิมเนี่ย
อืมนี่ละได้ชิมก่อนเองเลย
เพียงกับพ่อไปผู้เดียวผู้เดียวไปน้ำมันกินซอย
ครับ
นี่ครับกุ้งเต้นรอบดึก
ผู้เดียวอ่ะ
ปืนอยู่หันมืออื่นแล้วแต่เก่า
โอ้ยเต้นเกิน
เต้นรอบดึกครับ
เต้นออกเบิด
เดี๋ยวดีเพิ่งไงยัง
ไปนะมอนเพื่อน
ปืนอากาศ
กุ้งเต้นรอบดึก
นะครับ
แม่เขาเห็น
เป็นแนวใด
ครับแล้ว แล้วว่าผสมมันไงวะพี่ คือมังกร
บอกผมเรื่องยุทธตำรวจเขามองพ่อเฒ่าแหละ ทางเมีย
ลึ่งเหมือนนะลึ่งแท้เฮามันก็ลึ่งเหมือน
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เสื้อพ่อรถหนู
ครับก้อยกุ้งเสร็จเรียบร้อยครับ
คนมองน้ำนายก็ตามตำรวจพ่อจะบอกเลย
ยี่ห้อมะเขือ
มึงอย่ามาอ่านกินเมียกันนะ
ลูกโดดครับ
ยิงแย่กับกูบ่รถ พ่อได้บ่บ่ได้บ่เล่นได้บ่กับหมู่พวก
ครบ
เห็นว่าหมู่คือหมู่นะ น้องลูกน้องกับลูกกับเมีย เงินทองก็ยืมยืมกันแต่ว่าเป็นหมู่กัน
ปัดปัดจะแปลงฟันอยู่
แต่ถ้าว่ามีนานให้
เกิน
มันสิสั่งกัน
ลูกโดด
ยังยืมกัน
นี่ร้าน
รู้จักกัน ขอเอาดีกว่า
สอบมาปาก
รีรีกับมีเลย เอาเองเลยนะโดดนะ
เห็นว่ายืมกันบ่ได้ เกินเฮาหาว่าท่านสิเครียดให้กัน
เอียงมัน
ว่าคนเราต้องง้อให้ท่านเกณฑ์บอกว่าท่านเกณฑ์ยังไงเนาะ
มาแซ่บหรือเอาอีก
นี่ครับนั่งกินเราได้ดีปูไตขึ้นมาจากหนองนะครับนี่มันขึ้นมาเล่นน้ำ
เฮา
มาเล่นกับนกไก่หน้ามันน้ำมาหาลูกพี่มัน <laughs> นี่ครับ ปูขึ้นมาจากหนองครับ
ปูแม่ได้นี่ปูแม่
ไงของมึงนะ
ปูแม่ พอเห็น
เอาทองขึ้นมาเบิ่ง
ไงนี่ปูแม่
เดี๋ยวก็ไม่มันรอบบางพื้นที่พ่อได้ลูกเด้อ
โอ้ เห็น
ครับ
เราเห็นอยู่
โอ้ปูแม่ปูแม่
อยู่กบตัวนี้ก็มีฝายมีสาตัวนึงอยู่หั่น
ครับมันมีน้องสาวอยู่ใกล้ๆนั่งกินข้าวเหลาอยู่ข้าง
สาของพ่อน่ะอยู่หั่นก็ได้
นี่ครับปูขึ้นมาเล่นน้ำเสยเยี่ยมไม่รีว่ะ
ไปไป เอา
สัตว์เลี้ยงพ่อมาหาเล่นน้ำพ่อเดี๋ยวขึ้นมาหาพ่อ
เอาหัวแล้วว่ามึงสี
แต่เขาว่าดำน้ำใส่ความมีหาให้ท่านดำเขาเดียวกันแล้วล่ะ
เนี่ยมันกินมาม่ามาตัวนี้
เมื่อแต่ปูหน้ามัน
ครับผม
มาห้อย
ไปลงไปน้องหุ่น
ไต่กันมางอมงอมมา
เนี่ยไปเลยพ่อเดี๋ยวมันไปเองมัน ว่ามากินเค้กวันนี้แท้
งานมันเกิด
ไปลงไปน้องหุ่น
กินเค้กวันนี้ไปให้โมงกินน้ำ